พาลูซี่มาเดินเล่นหลังบ้านนะคะ ผักชีล้อมเต็มเลย นี่เดี๋ยวให้ดูผักชีล้อมนะคะ โหยงามมาก เยอะแยะไปหมดเลย นี่นี่ ลูซี่บอกสิคะ ผักชีล้อม ผักชีล้อม บอกสิลูก จ้า นี่ค่ะ นี่ ยอดมันกำลังอ่อนๆเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ แบบ คือมันได้น้ำได้ฝนนะ ฝนตกหลายวัน นี่ค่ะ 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 โอ้ย นี่นี่น่ากินจริงเลย อาหารใต้ คั่วกลิ้งค่ะ มีเยอะเลยนะนี่ ไปถึงนู่นเลยนะคะนะ นู่นเลยนะ ตั้งแต่ตรงนู้นมาเลยนะ ลูซี่ร้อนอะถอดเสื้อออกหมดเลย ทำอะไรอะลูกฮะ เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวแม่ถือให้ค่ะ <laughs> หนูจะทำอะไร หนูจะเอาใส่เองเหรอ หนูจะสะพายกระเป๋าเลยใช่ไหมจะไม่ให้แม่อุ้มแล้วเนาะ ไป ค่อยๆเดินนะลูกนะ เดี๋ยวล้มนะคะ นู่น หอยแมงภู่ที่เลี้ยงหอยแมลงภู่ ระวังนะลูกนะ ระวังนะ รอป๊าป๊าอยู่นั่นแหละ ป๊าป๊า เดี๋ยวป๊าป๊ามา เดี๋ยวป๊าป๊ามานะคะ ตรงโซนนี้นะคะ มันจะมีต้นเนี่ยค่ะ เหมือนต้นขี้เหล็กบ้านเราเลย ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ขี้เหล็กหรือเปล่านะ ลูกดอกมันสีขาวเนี่ย สวยมากเลยนะ เนี่ย ยอดมันเนี่ย แต่มันมีหนามนะคะ เป็นขี้เหล็กป่าหรือเปล่าไม่รู้นะ เยอะมากเลยเนี่ย เป็นโซนที่แบบ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้หญ้ายืดเยอะมากเลยค่ะ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ เนี่ย อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ที่รถเอามาทำน้ำยานวดอะค่ะ ยานวด เนี่ย ตัวเมียเยอะมากเลย ตัวผู้ก็เยอะ แต่อยากได้ตัวเมียมากกว่าค่ะ นี่ใบสวยๆทั้งนั้นเลยกำลังอ่อน กำลังแบบว่าได้ที่เลยค่ะ โอ้ยเนี่ย ตรงนี้ก็พอเลยนะเนี่ย ทำแล้วเอาไว้แบบ ได้หลายกระปุกเลยเนี่ย เยอะมากเลย ใบใหญ่สวย โหยิ่งอันนี้ยิ่งสวย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะ ตัวผู้นี่เราเจอเยอะค่ะ นะ แต่อยากได้ตัวเมียมากกว่านี่ นี่เห็นไหม สวย <laughs> Muy bien. เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะ มิสเตอร์ก็เทปูน ทำเสาตรงนี้ ก็โอเคแล้วค่ะ นี่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ จะครบหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปทางด้านหลังค่ะ นู่นเห็นแปลงผักของรถไหมนู่น ไปไปไป เข้าบ้านไป เอาลูซี่ เดี๋ยวตกหลุมเด้อ กำลังทำสาคูไส้หมูนะคะ นี่ งวดนี้ออกมาสวยมากเลย งวดนี้เราทำออกมาโอเคอยู่นะ ลูกแบบไม่ใหญ่มาก แต่ไส้เยอะอะไรเงี้ย อาจจะแบบเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ เนี่ยปั้นมาค่ะ สวยออกมาแบบเนื้อมันเยอะมากอะโรยกระเทียม กระเทียมเจียวจ้า อะไรลูกอู้นก นก ลูกนก นก ผักชี ผักชีปลูกเอง ดูสิ โอ้โหยปลูกเองก็จะประมาณนี้ <laughs> ปลูกเองกินเองอร่อยไหมผักรวมผัดเต้าหู้ อันนี้ยิ่งสวย ต้นใหญ่จริง ทำออกมาสวยมากเลย เหมียวทำไง นี่ชิ้นใหญ่ เอา Muy bien. Agua. เอาละเอาแม่ป้อนแป๊บกองฮะ อืม อืม อร่อยอ่ะ จะชิมเหรอลูก จะตัก อร่อยจังเลย
เนี่ย อาบะ
จ้า เวียน
อาบะ
พอแล้วลูกกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวอิ่มน้ำ
อาบะ อาบะ
เอาพี่น้อง
จับแม่
จ้าแมงวันลูกแมงวันกินไข่ก่อน
อาบะ
อิ่มเลย ไข่หน่อยนึงนะคะ พอแล้วลูกพอแล้วกินน้ำพอแล้ว กินเยอะไปแล้ว
เอา
จ้าอากว่ากินไข่กินไข่ ไข่พอแล้วเหรอ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอ่ะ bye bye แล้ว bye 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 สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะ Muy bien.
ใหญ่ ใหญ่